ไป
พี่ขายสองเก้าเก้าไหม ห้า
ไป ขอดูหน่อยสิ ยังไม่มีคนมาเลย สามสิบวิอยู่เลย
เมื่อวานพี่หมวยไลฟ์สดรีโวร็อกโคโฟไหม
ไลฟ์แล้ว
ขายแล้วขายแล้วเนี่ย
มีไหน
เนี่ยลูกค้ามาซื้อแล้ว
โอ้ แค่รถเขาก็โคตรแบบปังอ่ะ
<laughs> ลูกค้า
วีคอร์สโฟอ่ะ
ขับโฟมาซื้อเลย
แล้วก็มาซื้อล็อกโคสี่ประตูโฟไปอีก ปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
หูฟัง ไม่
มาอยู่ที่พี่ฟ้า พี่ฟ้าขอไหม
มินี่มินี่
อ๋อ โอเค
อ่ะจบเลย ไม่ได้ไลฟ์ละ เดี๋ยวครับ
อ่ะ ไม่ทันแล้วนะคะ พี่กี้มีสายเข้ากันละ อ่ะ พี่ฟ้าจ๋า
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาตัวใหญ่มาให้ชม ตัวใหญ่เหมือนคนไลฟ์สดเลย
เออ
ทั้งขาวทั้งดำค่ะ ลูกค้าค่ะ รถนะพี่หมวย
รถจ้ารถ
<laughs> โอเค วันนี้นะคะ มีรถไฮไลท์นะคะ ที่ลูกค้าต้องหาอยู่แน่นอนเลย เพราะว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่ง
ใช่
เจ็ดที่นั่งไม่พอนะคะ ลูกค้าค่ะ สภาพดีมาก รถสวยไม่น้อย ขยับไปดูกันเลยดีกว่าไหม
ไป
ไปค่ะแม่
ไป
วันนี้เพิ่งจะว่างเนี่ย ไม่ไม่ไลฟ์สดมากี่วันแล้วเนี่ย
พี่ฟ้าเหรอ
ใช่
พี่ฟ้าอู้งาน
ไม่ได้อู้นะ ลูกค้าเยอะมากเลย ค่ำนี้เที่ยวไหนวิธีละเกียดบอก
<laughs>
ไม่บอก
จะให้ไปไหนได้
จะให้ไปไหนได้กลัวโควิด เราต้องรอด สวัสดีพี่ถาวรด้วยนะคะ สวัสดีสิบคนดูนะคะ เดี๋ยวรอคุณหมวยแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้คุณหมวยกำลังอยู่ในโลกส่วนตัวห้านาที
ใช่ ตอบลูกค้ากำนึง
ปังไม่ไหว
ลูกค้าถาม บี อาร์ วี ซื้อสดรถอีกไหม
โอ้โหพร้อมปะทะมากเลยแม่ขอเบอร์มาเลย
ใช่
นะคะวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะคะ ลูกค้าท่านไหนไปไหนมาไหนนะคะ อย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ แต่ว่าทางเราก็วันนี้ก็ไม่มีการลอยกระทงที่เต็นท์นะคะ แต่ว่าจะไปลอยที่คูเมือง
ไม่ค่อย พี่ฟ้าอยากไปที่ไหนอะไม่กลัวคนเยอะเหรอ
พี่หมวยอินไหมพี่ฟ้าลอยเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลย แต่ว่าเขาก็คงกลัวกันอยู่ แต่ว่าตอนสมัยเด็กๆพี่ฟ้าจะลอยในกะละมังอ่ะพี่หมวย
เออตอนเหมือนกัน ไม่รู้ไปไหนอะพี่ฟ้า
พี่หมวยพี่หมวยจะได้จะได้ลอยในบ่อปลาพี่กี้แน่เลยอ่ะ
เออลอยในบ่อน้ำเอาไม่รู้จะไปไหนลูกค้าค่ะ ถ้ามีที่แนะนำคือแจ้งมาหน่อยละกัน
ใช่ มีแนะนำไหมคะ แบบที่เงียบๆ
ฮะ
ที่เงียบๆ ที่คนไม่เยอะอะค่ะ มีไหมเอ่ย นะคะ ใครอยู่เชียงใหม่กดหนึ่งทักทายเข้ามาเลย กดสองลำปางนะคะ กดสามอยู่ลำพูน ที่ไหนเราก็ไปเซ็นให้ได้นะทั่วประเทศเลย
ได้ ใช่
โอเค ไป
เดี๋ยวขอกุญแจ
ค่ะเข้าไปดูนะคะ วันนี้นำไฮไลท์สองคันนะคะ เป็น Fortuner All New ทั้งคู่เลยนะคะ ลูกค้าขาราคาดีน่าจับต้องมากเลย คุณพี่ขาราคาสองคันนี้เบามากเลยนะ หนูบอกไว้ก่อน คันนี้เป็นสีขาวมุกค่ะอ่าแม็กเดิมๆเลยนะคะ ขับสี่เราก็มีอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราเอาขับสองมาให้ลูกค้าชมหมดเลยนะคะ สวัสดี สิบสี่ คนดูนะคะ เราอยู่กันที่เต็นท์รถชาลีคาเชียงใหม่นะคะ อยู่กับน้องฟ้าแล้วก็พี่หมวยนะคะ พี่กี้ด้วยนะคะ ท่านไหนนะคะกำลังหารถยนต์มือสองใช้งานอยู่นะคะ แวะเวียนเข้ามาชมที่ร้านเราได้ เปิดทุกวันเลยค่ะพี่ ทุกวันนี้น้องฟ้าทำงานทุกวันเลย ตั้งแต่ไปฉีดวัคซีนมาตั้งแต่วันที่หนึ่งที่สองหยุดไปสองวัน ลากยาวมาจนถึงวันนี้เลย สิบแปด ยังไม่ได้หยุดเลยพี่ เทพไหม บอกเลยว่าเทพ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้พี่หมวยหน่อย ถ้าไม่ยี่สิบจะไม่เข้ากล้อง <laughs> ตอนนี้สิบเอ็ดคนดู
กี่คนแล้วอ่ะ ฮะ
สิบเอ็ดคนดูค่ะ
ไม่สนใจจำนวนคน
จะไลค์เลย
เพราะว่ารู้ไหมพี่ฟ้า เขาไปเที่ยวกัน
<laughs>
<laughs> เขาจะเอาเวลาไหนมาดูเรานะแต่ไม่เป็นไรพี่ไลฟ์สดมันก็เหมือนการรีวิวสั้นๆ
อ่ะโอเค ค่ะ
นะคะคือจริงๆอ่ะเราจะทำเป็นคลิปวิดีโอแทนไลฟ์สดก็ได้นะคะแต่ว่ามันต้องนั่งตัดตลอดพี่เอาจริงหมวยก็สงสารคน
อ๋อสิบหกคนดูแล้วคุณหมวยมา
อ่ะสิบหกสิบหกมาคือเราก็สงสารคนที่ต้องมานั่งตัดตัดให้เราอ่ะมันมันก็การทำกราฟิกหรือการทำวิดีโออ่ะมันใช้เวลาพี่อันนี้บอกตรง
อืม
นะฮะการที่เหมือนมาไลฟ์สดอ่ะมันก็เหมือนเหมือนทำคลิปวิดีโอแหละแต่แค่ไม่ได้มีเอฟฟองตุ้งติ้งต้องตั้งตั้งแต้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าไลฟ์ทีนึงก็ไม่ได้นานเมื่อก่อนเราจะไลฟ์นานเนาะเดี๋ยวนี้ก็ประมาณยี่สิบนาทียี่สิบห้า สามสิบครึ่งชั่วโมงมันก็โอเคแล้วนะคะเป็นการรีวิวแบบสั้นๆเพราะว่าการรีวิวมันก็คือส่วนหนึ่งแต่ว่าการที่ลูกค้าจะตัดสินใจได้จริงๆอ่ะคือลูกค้าก็มาดูรถด้วยตัวเองมาดูว่าเอ้ยรถมันพร้อมจริงไหมรถมันสวยจริงหรือเปล่าสภาพมันเหมือนกับที่ในวิดีโอไหมอย่างเงี้ยนะคะอ่ะวันนี้นะคะพี่กี้สวัสดีค่ะพี่หญิงพี่ต่อไปลอยกระทงที่ไหนบอกเลยไม่ไป
<laughs>
เอาเวลาไปนอนดีกว่า
ทำไมอย่างนั้นน่ะแม่
เฮ้อ
มันหมายถึงว่าเราแก่แล้วนะคุณหมวย
ขอนอนพี่ทุกวันนี้เหมือนขอเวลาเหมือนเดียวเหมือนขอนอน
คนนอน พี่หมวยนอนไม่พอทุกวันเนี้ย
นะฮะ ทำไมอ่ะ
นอนไม่พอ กลางคืนไม่ค่อยง่วง
ใคร
พี่อะ
เรานะ
ตีหนึ่งค่อยหลับ
พี่ฟ้าทำไมพี่ฟ้าจริงๆนะคือเราอะเราสองคนนะเนาะไม่ได้อะไรเขาสองคนทุกคนอะเราอะทำงานกันแบบทั้งวันก็คือให้เวลาแบบทำงานกับมันคือ
อุ้ยใครกดไลค์หัวใจรัวๆมาให้เราอะน่ารักจังเลยอะ
ใครอะ แอดมิน
โอ้โหน่ารักมาก
คือเราสองคนอะทำงานทั้งวันแล้วทำแล้วทำจริงจังใช่ไหมพี่ฟ้าเพราะฉะนั้นระหว่างกลางวันอะเฮ้ยเราจะไม่มีเวลาแบบมาเล่นหรือมีเวลาแบบเป็นตัวตัวตัวเองเพราะฉะนั้นนะคะเวลาตอนคืนแหละคือเวลาส่วนตัวของเราพี่หมวยก็เลยไม่ค่อยอยากหลับตอนคืนเล่นมือถือดูซีรีส์ดูหนังแบบเต็มที่หลับ
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> เหมือนเก็บกด
ใช่หลับทีนึงก็ประมาณตีหนึ่งเงี้ยพี่หมวย
ใช่จริงๆนะหลับตีหนึ่งจริงๆ
พี่หมวยฟ้าเป็น
แล้วก็ตื่นเจ็ดโมงค่ะ
นะคะ ตื่นเจ็ดโมงใช่
เนาะสวัสดีพี่เด่นด้วยนะคะ
หมวยเอาแต่อะไรนะ
พี่เด่น น้องหมวยเอาแต่ อะไรเนี่ย ยอนตาอะไรเนี่ย
เราแปลไม่ออก
เราแปลไม่ออกพี่ต่อ
พี่เด่นชัยสวัสดีฮะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ โอเค เริ่มคันแรกกันเถอะ
มาเริ่มเลยนะวันนี้นะคะจัดมาให้สองคัน FORTUNER ปีหกสองแท้ต่างชาติเจ้าของเดิมเป็นต่างชาติคนเกาหลีนะคะเจ้าของเดิมเป็นคนเกาหลีนะบอกเลยนะคะว่าเจ้าของเดิม ไม่วิ่ง สี่หมื่น โลแท้เขาต้องการกลับประเทศแล้วนะคะก็เลยขายบอกเลยตอนออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทแต่ยังไม่บอกราคาบอกแต่ตัวเลขไปก่อนละกันถ้าลูกค้ามาซื้อที่นี่ที่ชาลีคาพี่จะเหมือนพี่เอาเงินไปดาวอ่ะสี่แสนจบ
อืม
ที่สำคัญดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้า ปีใหม่ไม่น้อยใครมีเครดิตดีมาเลยเอาไปเลยดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า นะฮะซื้อรถมือสองสภาพเท่ามือหนึ่งป้ายแดงดอกบงดอกเบี้ยทุกอย่างไม่แพ้กันตามนี้นะฮะอ่ะพี่เป้าไงจ๊ะ
เปิดให้ดูค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงเปิดกระโปรงนะคะ เปิดกระโปรง
ฮะอะไรนะพี่ฟ้าจ๋า
โอ้โหพี่หมวยหนักมากเลย
โคตรหนัก
โอ้โห ทำไมมันหนัก
แต่พี่เกียวว่ายิ่งหนักยิ่งดีนะ
ใช่ไหม เพราะว่ามันไม่มีการถอดหรือว่าเปิดน็อตหรือว่าเอ่อมีอุบัติเหตุมานะคะ
ใช่
สำหรับคันนี้น็อตเดิมหมดเลยนะคะ ลูกค้าขาเราเข้าศูนย์โตโยต้าแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยการันตีได้เลย คุณพี่ขาปกติตรงนี้พี่ฟ้าสังเกตว่ามันจะมีสนิม คุณหมวยคันนี้สวยมาก
โอ
คือใสๆเลยที่มันมีสนิม
้ อันนี้เช็คประวัติศูนย์ได้เพราะว่าก่อนหมวยซื้อคันนี้หมวยไปเช็คประวัติโตโยต้าเลยพี่ฟ้า
อ๋อ แปลว่าถ้าถ้าหากว่าตรงนี้มีสนิมก็ไม่ใช่แปลว่าลูกค้าได้รถจมน้ำนะคะ
รถไม่ดีนะ
เพราะว่ามันอยู่ที่อายุหรือว่าอายุของรถนะคะ มันอาจจะเอ่อนานหน่อยนิดนึงนะคะ ประมาณสักห้าปีมันก็จะเริ่มมีสนิมนิดๆหน่อยๆแล้วอะค่ะ เนาะ คันนี้นะคะ อยู่เดิมอยู่ครบมีน็อตทุกตัวนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงไม่เคยแกะทำสี คือเดิมหมดเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ แบตเตอรี่เดี๋ยวพี่ฟ้าเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ รวมถึงเราเข้าศูนย์บริการโตโยต้าให้เลย ตัวนี้เหลือวารันตีไหมคะคุณหมวย
เหลือค่ะ
คันนี้มาอยู่ที่เท่าไหร่นะ
เหลือ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะคะโตโยต้าเนี่ยเขารับประกันห้าปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ซึ่งคันนี้รถก็ไม่ถึง ห้า ปี
โอ้ยว่าไง
เลขไมล์ก็ไม่ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะคะ เพราะฉะนั้นพี่หมวยกล้าบอกได้เลยนะคะน้องแอดมินดูพี่หมวยอยู่ไหมนะคะ ช่วยฝากตอบแชทลูกค้าในเฟซพี่หมวยนิดนึงนะจ๊ะ อันนี้อันนี้ไม่ได้คุยกับลูกค้าลูกค้านะ คุยกับน้องแอดมินผ่านไลฟ์สดไปแป๊บหนึ่งนะคะน้องแอดมินจ๋าฝากตอบให้นิดนึงนะ มีลูกค้าทักเข้ามาในเฟซพี่หมวยนะคะ ฝากน้องแอดมินตอบให้นิดนึงนะอ่ะตัวนี้นะคะยังรับประกันศูนย์โตโยต้าอยู่นะ เพราะว่ารถใหม่ๆตอนนี้นะคะรับประกัน ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล แล้วแต่ว่าระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้นะคะ ไมล์สี่หมื่นรถใช้งานมา สอง ปี เพราะฉะนั้นเบาๆ สบายๆนะคะอ่ะหน้าห้องเครื่องนี่คือรถที่ยังไม่ได้ล้างพี่หมวยกะไม่ล้างแล้วอะมันสวยฮะ
<laughs> ไม่ล้างเหรอแม่
ไม่ล้างแล้ว
<laughs> ยังไม่เก็บ
พี่ฟัง
นี่สีไม่ต้องเก็บเหรอ
ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะเจ้าคง
ขัดสีอยู่นะ เดี๋ยวขัดสีให้นะคะ
เดี๋ยวมีขัดสีให้เงาๆอ่ะ
ใช่ค่ะ คันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ได้ทะเบียนเชียงใหม่ไปด้วยนะคะ
ขอดูแผ่นเพจ
มาค่ะมาฝั่งนี้
ตัวเองจ๋าขอไปที่แผ่นเพจ
อ่า ก่อนเลย ก่อนอื่นนะคะ ดูรถมือสองนะคะ อย่าลืมสังเกต สังเกตแผ่นเพจนะคะ ลูกค้าขาน็อตนะคะ น็อตลูกค้าบางท่านนะคะ ก่อนหน้านี้พี่ฟ้าก็ดูไม่เป็นหรอกค่ะพี่ พอมาขายรถโอเค ค่อยๆศึกษาไปศึกษาไป น็อตนี่มันหมุนมา เราก็สามารถตอบได้เพราะอะไรถึงหมุนเพราะว่าบางทีก็อาจจะเปลี่ยนกระจังหน้า
ไม่ถึงแกะอืม ใช่
ไม่มีว่าถึง เอ่อ แล้วก็ดูที่คานนะคะ คานมีการเชื่อมหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเราไม่ขายรถที่มันมีอุบัติเหตุนะคะ
ถูก
สบายใจได้
ไอเปิลบะขาย
แม่นละไอเปิ้ล ร้านเบอร์เริ่มเทิมค่ะ คุณพี่ค่ะ ไม่ย้อมแมว
ใช่
ย้อมไหม แม่อย่าบึ้งดิ <laughs> ไม่ย้อมแมวค่ะลูกค้า
อ๋อเหรอ ไม่ไม่ กำลังที่เงียบไปคือกำลังหามุกเล่นอยู่
โอเค
ไม่ไม่ย้อมแมวไม่ไม่ย้อมแมวไม่ย้อมแมวพี่
ไม่ยอมแมวใช่ค่ะ
ไม่ยอมไม่ยอมนะรถที่ชาลีคานะ
อ่ะโดนตรงไหนมาเดี๋ยวเราบอก แต่แบบนี้ไม่เคยมีโดนเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีขัดสีนี่ขายได้เลยนะคะคันนี้
ครับผม
เนาะไปค่ะไปดูข้างหลังไหมคะคุณหมวย
ไปเลยฮะรถบ้านเชียงใหม่มือเดียวนะคะหกสามเจ็ดหนึ่งเจ้าของเดิมกล้าบอกได้เลยนะคะคันนี้ออกที่ศูนย์โตโยต้าเชียงใหม่นั่นแหละนะคะเจ้าของเดิมเป็นชาวเกาหลีแล้วพอดีเขาป่วยแล้วก็เขาอยากกลับไปรักษาตัวพักฟื้นที่เกาหลีดีกว่านะคะก็เลยตัดสินใจขายทุกอย่างขายบ้านขายรถแล้วก็ยุติบริษัทที่เมืองไทยไปเลย
อืม สงสารเขาจังเลย
ใช่เขาป่วยกระทันหันเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาอายุหกสิบกว่าแล้วแล้วเขารู้สึกว่าถ้าเขาจะมาแบบมารักษาตัวที่เชียงใหม่หรือว่าที่ที่ต่างประเทศเนี่ยมันอาจจะ ไปไหนสื่อสารด้วยด้วยการสื่อสารด้วยเรื่องเอกสารต่างๆด้วยมันอาจจะยุ่งยากกว่าไงพี่ฟ้าเพราะมันต่างต่างประเทศอะเนาะเขาก็เลยว่าเออตัดสินใจหยุดทุกอย่างเอาเอาชีวิตตัวเองไว้ก่อนแล้วก็เลยกลับไปตัดสินใจกลับไปรักษาตัวเองที่นู่นนะคะอ่ะมาแต่จะมาให้ถามว่าอ่ะเขาป่วยเป็นอะไรพี่เดี๋ยวไม่กล้าถามนะ
ยาก
ไม่กล้าถามเห็นหน้าเขาเศร้าๆแล้วก็ไม่กล้าถามละ
เออเออเออ อืม
นะคะก็เลยช่วยเขาซื้อคันนี้มานะคันนี้นะคะปีหกสองแท้นะคะเป็นตัว สองจุดสี่ วี Auto ออกห้างป้ายแดง หนึ่งสี่เก้าเก้า บวกคาวมุกอีก หมื่นสองพัน เพราะฉะนั้นคันนี้ล้านห้านะคะแล้วก็ส่วนลด Fortuner ตอนออกห้างป้ายแดงส่วนลด Fortuner เยอะสุดแค่ สี่หมื่น พี่ฟ้าใครคิดว่ารถมือมือหนึ่งส่วนลดเป็นแสนพี่จ๋าไม่ถึงถ้าพี่ไปซื้อพวกกระบะอะกระบะแล้วก็มีการบวกดอกเบี้ยขึ้นมาเขาลดแสนให้พี่ได้
อืม อืม
แต่ถ้าจะเอาดอกเบี้ยพิเศษดอกเบี้ยถูกๆแบบ หนึ่งจุดแปดเก้า หนึ่งจุดเก้าเก้า
ลูกค้าต้องดาว
นะฮะ หนึ่งต้องดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่ห้ายี่สิบ
เครดิตต้องโคตรเละเทพด้วยนะ เออ
แต่ว่ามามือสองค่ะคุณพี่ขาฟังดีๆนะข้ามมาคันมือสองนะคะคันนี้สามารถฟรีดาวได้เลย
ใช่
ฟรีดาวนะคะแล้วก็ในส่วนของประกันทางเราอาจจะช่วย
ใช่แล้ว
ดูแลให้
ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะพี่ผมบอกได้เลยนะว่าถ้าพี่มาซื้อที่ร้านของเรานะด้วยความที่หนึ่งเนาะรถปีมันใหม่อยู่แล้วนะคะใหม่มันน้อยพี่หมวยบอกได้เลยนะว่าเอ้ยลูกค้าจะแบบได้สิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยไม่ไม่ต่างกับป้ายแดงหรอก
ค่ะ ใช่ค่ะดูแลยิ่งกว่า everything เลยนะคะ
ใช่
เออมีเคสหนึ่งนะคะลูกค้าเป็นสิงคโปร์พี่หมวยน่ารักทั้งผัวทั้งเมียเลยนะ
ใช่ใช่
พี่ฟ้าพาไปส่งโตโยต้าเลยเพราะว่ามี warranty โตโยต้าแล้วเขาก็ happy มากเลยนะ
ครับ
ดีมากเลยนะคะลูกค้าขาซื้อมือสองนะคะลูกค้ายังได้เหลือ warranty จากศูนย์โตโยต้าด้วย ฟรีเลย
ซื้อพี่ซื้อที่ไหนไม่รู้อะแต่เอาเป็นว่าซื้อที่หนูอะคุณภาพและการบริการหนูบอกเลยหนูเน้นย้ำจริงนะคะเอาง่ายๆเลยนะอ่ะพี่สายชนสวัสดีค่ะอ่ะลองให้ดูรายละเอียดแบบนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับภายในนะตัวนี้นะคะ
ใช่
สองจุดสี่ วี ย้ำอีกทีเลขไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลนะคะอ่ะพี่ฟ้าจ๋าขอกุญแจหน่อยเดี๋ยวพี่หมวยขอสตาร์ทให้ลูกค้าดู
ภายในแบบกิฟมากเลยอะ
ไม่น้อย
แบบไม่มีรอยเลยอะคุณหมวย
ฮะแม็กยังไม่มีรอยเลยใครได้ไปนะเหมือนพูดจริงพี่เหมือนไม่ย้อมแมวเหมือนไม่ทำอะไรเลยกับรถอะ
ภายในดีเนาะ ไม่มีที่ติเลยอะ
คือรถมันสวยจริงหมวยกล้าให้พี่เอารถไปเช็คที่ประวัติศูนย์ประวัติโตโยต้าได้ด้วยนะฮะ โอ้โหไม่โคตรน้อยเป็นลม ปีสิบเก้าแท้อะไม่สี่หมื่น ไม่สี่หมื่นสามพันโลนะคะพี่หมวยขายแบบ ล้านเก้าหมื่นหนึ่งล้านเก้าหมื่นจองสองพันลดอีกสองหมื่นนะคะเหลือล้านเจ็ดหมื่นคันนี้บอกได้คำเดียวพี่ประหยัดกับป้ายแดงไปประมาณสี่แสน สี่แสนจริงๆเฮ้ยสี่แสนเออสี่แสนจริง เถียงตัวเองอยู่นะพวงมาลัย multifunction นะคะทุกอย่างมีอ่า paddle shift ด้านหลังไหมลูกค้าเรียบร้อย
เขาก็คงเสียดายอยู่อะเนาะคุณหมวยเนาะ
จ้ะตัวเองไปฝั่งนู้นก็ได้จ้ะตัวเอง อ่ะตรงนี้นะคะหน้าจงหน้าจอทุกอย่างสภาพก็คือสวยเดิมสวยกริบอยู่แล้วเนาะตัวนี้ก็จะเป็นอ่าหน้าจอ touch screen นะคะคันนี้มีเนนะมีเนนะอ่า เอส ดี card เราไม่เอาออกนะจ๊ะ เอส ดี card ก็คือมีให้ลูกค้าอยู่ เอส ดี กองกง เอส ดี card ต่างๆนะคะ สภาพสวยเดิมสวยกริบอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัวนี้ลูกค้าดูได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นอ่าอันนี้เรียกไงนะครับ
ลายไม้เหรอ
เออคอนโซลลายไม้ ซึ่งคอนโซลลายไม้นะคะ จะมีแค่รุ่น Toyota Fortuner แล้วก็แล้วก็ Camry
แคมรี่
ถ้ารถแพงๆหลักล้านขึ้นนะถึงจะมีให้นะฮะ
เทียน่า
ถ้ารถแบบถ้ารถราคาเกรดกลางๆ หรือว่าไม่แพงมากเนี่ยก็คือเป็นปกติทั่วไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอาเกียร์ออโต้เนาะแล้วก็น้องก็จะมาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะคะ
พี่หมวยรู้ไหมว่ามันกี่ speed อะ
หก speed แล้วค่ะ
เวลา
ฮะ
speed อะ speed เวลาใส่เกียร์
ไม่รู้ละอันนั้นไม่รู้ละ อันนั้นไม่รู้ละ อย่าถามลึกดีพี่ฟ้าเดี๋ยวลูกค้ารู้หมดว่าเรามันไม่จริงเรามันปลอม
<laughs> เออโห พี่ว่าแปด
<laughs>
speed นะคะ ลูกค้าขาใช่
เอาแปด speed เหรออ่ะพี่ฟ้ารู้แล้วหลอกถามน้องหมวยทำไมเนี่ย
เออพี่ฟ้าอยากรู้
เออ ยังไงเรา
เชลโตโยต้า
อ่ะ คันนี้นะคะ ย้ำอีกทีนะ โตโยต้าตัวนี้นะคะ น้องเป็นปี สิบเก้า แท้ เลขไมล์ สี่หมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ เป็นชาวเกาหลีนะ คันนี้สภาพสวยกริบนะคะ เล่มพร้อม ใครอยากได้ ใครอยากมาดู มาได้เลย ไม่มีปัญหานะคะ เบาะจะเป็นเบาะสีน้ำตาลหนัง หนังหนังโกโก้นิดนึง เนาะ อ่ะ พี่ฟ้าจ๋า ขอไปดูด้านหลังนิดนึงจ้า
มาเลยค่ะ ข้างหลังนะคะ โอ้โห พี่ขานั่งแป๊บเดียวหนูจะหลับแล้วพี่ <laughs> คันนี้นะคะ
สบายเนาะ
ไฟนะคะ ใช้งานได้หมดเลยคุณพี่ขากดออโต้นะคะ แอร์ทำงานข้างหลังนะคะ แอร์คนละตัวกับข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าข้างหน้าไม่เปิดข้างหลังก็เปิดได้เลยนะคะ ลูกค้า ข้างหลังนี่คือนั่งสบายมากเลย พี่ไปไกลแค่ไหนพี่ก็ไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็เนี่ย ว้าว มีที่เสียบแบตด้วยนะคะ ตัวนี้ว้าว ที่จุดบุหรี่ก็มีนะคะ ตัวนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบตอีกเหมือนกันนะคะ สะดวกสบายตรงนี้ก็มีที่ห้อยด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ ใครที่อยากได้นะคะ เข้ามาลองขับก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรคุณพี่เข้ามาดูก่อนคันนี้ไร้ที่ติจริงๆนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกับพี่หมวยค่ะ
มาเบยนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังเนาะ
ก๊อปอันไหนคะ
ตัวนี้นะคะ
ก๊อป
ด้านหลังของเขาลูกค้าคือสามารถกดได้เลย ก็คือ อ่า Fortuner นะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะ ไปจนถึงตัวท็อปสุดนะคะ คือเวลาเปิดฝาหลังหรือว่าฝากระโปรงท้าย กดปิ๊บ เขาจะเปิดขึ้นเองอัตโนมัติค่ะ ไม่มีปัญหาเลย อ่ะ ลูกแอบ แอบส่องได้ไหม ไอ้ล็อกโคคันเมื่อวานอะที่ไลฟ์สดไปอะ สองจุดแปด โฟร์ อะลูกค้ามาเซ็นสัญญาทำสินเชื่อเรียบร้อยอ่ะ อุ้ยอะไรมันจะฮอตมันจะปัง หมวยบอกแล้วนะคะ นานๆทีมันจะมีรถฮอตๆหลุดเข้ามา พยายามเกาะติดเกาะตามไลฟ์สดไว้พี่คะ ไลฟ์สดนี่คือหมวยเอาแต่รถ new in รถใหม่ๆมาไลฟ์สดให้กับคุณลูกค้านะคะอ่ะ ด้านหลังลูกค้าดูได้เลยนะคะ ด้านหลังใหม่มากเป็นเจ็ดที่นั่ง เรามีการพับเบาะเก็บไว้ขึ้นให้ลูกค้าแล้วนะคะ สามารถวางสิ่งของสิ่งของสัมภาระได้ทุกอย่างครบหมดเลยเนาะ ตัวนี้นะคะ เห็นฝาท้ายไหมรถไม่เคยมีการเปลี่ยนแกะซ่อมนะคะ ไม่เคยมีการเรียกไงดีอะ รอยโนหัวนงหัวน็อตนะคะ แกะนั่นแกะนี่ออกมาแล้วมานั่งแต้มมานั่งทำนะ สภาพสวยเดิมสวยกริบนะคะคันนี้อะด้านหลังเวลาปิดปิดยังไง กดตีดปิดเหมือนเดิม Fortuner จบๆนะคะย้ำอีกทีตัวนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner ปี สองพันสิบเก้า แท้ๆจด สิบเก้า แท้ไม่มีลากจดนะคะหรือว่าปี หกสอง คันนี้พี่หมวยตั้งขายเพียงแค่เอ้ยเป็นตัว สองจุดสี่ V Auto ไม่โฟนะคะขับสองคันนี้ขายเพียง หนึ่งล้านเก้าหมื่นถ้วนเท่านั้นนะคะมีโปรโมชั่นจอง สองพัน ลด สองหมื่น คันนี้เหลือเพียง หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นถ้วนถ้วนถ้วนฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะปะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะปาไปดูอีกคันพี่ต่อโอ้โหคันนี้งามแต่แต่พี่ฟ้าจ๋าขอเอาฝากระโปรงลงได้ไหมจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
มาเบยมามาเลยนะฮะก็คือสำหรับ Toyota Fortuner นะคะสำหรับน้องคันนี้พี่หมวยบอกได้เลยนะคะว่าคันนี้ก็คือราคาเบาๆมาอีกเหมือนกันเนาะตัวนี้เป็นปี ห้าเก้า นะคะ สองจุดสี่ นะ สองจุดสี่ วี คันนี้พี่หมวยตั้งขายเพียงแค่ เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน
เก้า
บาทนะคะจอง สองพัน ลด สองหมื่น เหลือเพียง เก้าแสนห้าพัน นะตัวนี้เป็นปี ห้าเก้า แท้เลขไมล์แสนกับพันโลนะคะใครที่อยากได้งบค่างวดผ่อนไม่เกิน สองหมื่น คันนี้ได้เลยนะ หมื่นเจ็ด
คันนี้ประมาณหมื่นหก
เออ หมื่นหก หรอ
ค่ะ
ถูก
เจ็ดปีดอกเบี้ยพิเศษค่ะ
ดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะอ่ะพี่ฟ้าจ๋าตัวนี้นะคะก็เป็นตัว
ใช่
สองจุดสี่ วี Auto เหมือนกันนะสภาพทุกอย่างเขาก็เหมือนกันแหละพี่แต่แค่ต่างกันปีแล้วก็สี
ใช่ค่ะ เหมือนเหมือนกันเดะเลย
ทุกอย่างเหมือนกันเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ว่าคันนี้เป็นสีดำ สีดำตัวนี้นะคะ เป็นแม็กเดิมของ โตโยต้า การเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วสี่เส้นนะคะ บางท่านนะคะ ชอบรถมีแม็ก เราก็สามารถเปลี่ยนแม็กอีกคันนึงได้นะคะ แต่ว่าต้องเอาเดิมตัวนี้ไปสลับเอา
อืม
เนาะ แต่ถ้ามันมาติดรถเราก็จะขายติดรถนั่นแหละพี่หมวย
ใช่แล้วมีการแกะออก
ใช่ค่ะ แล้วก่อนออกนะคะ เดี๋ยวเราขัดสีให้ใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีการล้างนะคะ อย่างที่บอกมันเป็น New In เข้ามาใหม่นะคะ กุญแจแบบนี้เลย keyless นะคะ
พุชสตาร์ทเหมือนกัน
Push Start เหมือนกัน แค่พี่ยืนอยู่ข้างๆประตูกดได้เลย
ใช่ครับอ่ะพี่ฟ้าจ๋าขอสตาร์ทให้ดูเลขไมล์ได้ไหม
เนี่ยไฮโซ ได้เลย เนี่ยไฮโซปะ ไม่ต้องกดเลยจ้า ไป อ่า ภายในคันนี้นะคะ ก็ไม่แตกต่างจากคันข้างๆนะคะ แต่ว่าคันนี้ไมล์จะเยอะกว่าคันข้างๆนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ อ่า เปรียบเทียบไม่ได้ค่ะคุณพี่นี่ปีห้าเก้าคันข้างๆปีหกสอง
อืม
หนึ่งแสนเจ็ดพันกิโลนะคะ ไม่ได้เยอะมากนะคะ สำหรับคันนี้รถห้าปีนะคะ ลูกค้าค่ะ อ่า ไม่มีรอยเลย สภาพคือดีมากเลยนะคะ จอเหมือนกันเดะ
ครับผม
พี่หมวยเดะเหมือนกันเดะเลยเนาะ
สวยกริบอยู่แล้วอะไม่ห่วง มีนงมีเนทุกอย่างนะคะคันนี้สภาพก็เพิ่งมาเหมือนกันน้องเกียร์ออโต้นะฮะ
ค่ะ
คันนี้นะสำหรับคันนี้น้องมันก็จะประหยัดกว่าเดิมไปอีกประมาณแสนหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ปะกี่แสนอะ
ตัวนี้
เออใช่ใช่ใช่ ใช่ป่าวะ
โหแสนกว่าเลยพี่หมวย
ขอลบเลยได้ไหมแสนกว่าดิ
แต่ว่ามันเปรียบเทียบไม่ได้คันนี้มันปีห้าเก้าคันข้างๆมันปีหกสอง
ใช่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 
ถ้าอยากได้ลุคนิวก็ต้องเป็นคันข้างๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้แย่ค่ะ แต่ราคามันจะถูกนะคะ พี่ฟ้าขายก่อนหน้านี้มีลูกค้านะคะ มาซื้อไปขายไปที่เก้าหนึ่งเก้านะคะ ตอนนั้นไม่อยู่แสนห้ายังซื้ออะคิดดูเถอะแม่
สีดำ ใช่
ปีห้าเก้านะคะ นะ ก็เลยไม่กลัวเลย
ประหยัดไปตั้งแสนห้าถ้าถ้าซื้อคันนี้นะถ้าซื้อคันสีดำแล้วแต่ลูกค้าไหว
ใช่ เดี๋ยวเราล้างให้ใหม่หมดเลยค่ะ ลูกค้าขาไม่มีว่าลูกค้าจะออกแบบนี้แน่นอนนะคะ ฟิล์มไม่ดีเราเปลี่ยนให้นะคะ แบตเตอรี่นะคะ เปลี่ยนยางใหม่ให้สีเส้นเรียบร้อยนะคะ รวมถึงเช็คก่อนออกนะคะ กี่รายการคุณหมวย เยอะนะ
ไม่รู้ แต่รู้ว่าเช็คทุกอย่าง
ทุกอย่างนะคะ พวกไฟพวกแอร์นะคะ
สามสิบกว่ารายการ
เนี่ยแต่พวกแต่นะคะ ไฟเฟยในหลอดเนี่ยต้องออกทุกหลอดนะคะ ไม่งั้นไม่ให้ออกร้านนะคะ
ทุกดวง
ต้องออกทุกดวงเนาะ
แอร์ทุกจุด
ใช่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าขาเงินเดือน หมื่นห้าพัน สามารถซื้อได้ ขอคนค้ำหนึ่งคนที่เป็นคนในครอบครัวนะคะ รวมรายได้นะคะ มันจะมีค้ำแบบแยกแล้วก็รวมรายได้นะคะ เงินเดือน หมื่นห้าพัน ซื้อรถคันนี้ได้เนาะแต่ว่าต้องหาคุณพ่อคุณแม่มารวมรายได้ หรือว่าสามีภรรยานะคะ ซื้อรถง่ายกว่าซื้อบ้านคุณพี่ไม่ต้องห่วง พี่ฟ้าจัดมาแล้ว
จริงซื้อรถง่ายกว่าซื้อบ้าน
ไม่ผ่านนะแม่ <laughs> ไม่ผ่านเลยยังไม่ผ่านเลยอะนะคะ อย่างที่บอกนะคะ หลับตาเซ็นก็ผ่านนะคะ เพราะว่าอะไรซื้อรถง่ายกว่าแน่นอน เพราะว่าเซลล์เก่ง
เออ
นะคะ อยากรู้ต้องมาลองนะคะ พี่ขานะ ต้องเข้ามาคุยกันก่อนนะคะ อยากให้มาหาเราที่แรก พอไปที่สองที่สามมากลับมาหาเราก็เหนื่อย
เหนื่อยแน่นอนบอกได้เลย
ไปค่ะ ไปดูข้างหลังกับคุณหมวยค่ะ
ไปครับผม ด้านหลังนะคะก็คือปกติแหละพี่มันก็เหมือนเดิมเหมือนกับ Fortuner คันเมื่อกี้นะคะก็ขึ้นชื่อว่า Fortuner คันนี้นะคะด้านหลังก็กว้างขวางดีนะคะเหลือแค่เอาไปล้างภายในเฉยๆคันนี้เราเข้าตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการโตโยต้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้อง Fortuner ปีห้าเก้านะคันนี้นะคะปีห้าเก้าแท้เราตั้งขายเพียง เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน จอง สองพัน ลด สองหมื่น คันนี้นะคะจะประหยัดกว่าคันสีขาวไปประมาณแสนเจ็ดนั่นเองนะง่ายๆเลยนะคะอ่ะเบาะเมมไหมเบาะไม่เมมค่ะพี่โตโยต้าไม่มีเบาะเมมนะอาจจะมีแคมรี่ตัวใหม่แต่ว่าจำไม่ได้อะไม่ได้เห็นนานละแคมรี่ตัวใหม่นะคะป่ะไปดูด้านหลังกันนะคะ วันนี้หลายๆท่านไปลอยกระทงกันที่ไหนเนี่ย พี่ปาไปลอยกระทงปะ
เนี่ย ไม่ไป
ไม่ไปหรอเออเหมือนกันไม่ไป ขอกินข้าวแล้วนอน
<laughs> ไม่ไปลอยกระทงเดี๋ยวขอลอยกระทงหน้าบ้านแล้วกัน
สภาพ อ่ะโอเคนะฮะ
ใส่ใส่กะละมังแล้วก็ลอยลอยลอย จุดเทียนอะไรนะถังประทีปอะ
ทางประทีปหน้าบ้านจบจบ
พี่เพิ่งมารู้จักถังประทีปที่เชียงใหม่นี่แหละพี่หมวย
ที่อยู่ที่ที่ขอนแก่นไม่มีหรอ
ตั้งแต่เกิดมาไม่มีอุบล
อุบลไม่มีหรอ
ขอนแก่นบ้านไอปอน
อ๋อ
อุบลบ้านพี่ไม่มีไม่รู้จักมีแต่เทียนคุณหมวย
อ่ะโอเค เก้าเทียนจุดเหรอ
เทียนไอแท่งน้อยๆนั่นนะ
แท่งแท่งเออ
แม่นละ
เขาจุดกันใช่ป่ะ
จุดเทียนค่ะล้อมล้อมบ้านเลยนะคะ ถ้าเป็นเทศกาลลอยกระทง
เออก็โอเค
อืมแต่แต่แต่ละที่ก็จะแตกต่างกันเนาะ
นะฮะ แตกต่างกันไปใช่ลูกค้า อ่ะอย่างภาคกลางอ่ะบางบางท่านก็ไม่ได้แบบ อะไรมาก
จะลอยเผื่อพี่พี่เป็นต่อจะไปลอยกับใครคะเนี่ย
จะลอยเผื่ออะไร
อืม
ไปกับใครอะตัวเอง
พี่ธวัชชัยน้องฟ้าอ้วนขึ้นแม่นละเครียดก็เลยอ้วนขึ้นขายรถอ้วนก็เลยอ้วนขึ้นนะคะพี่
มันเหนื่อยก็ต้องกินเยอะๆเนาะพี่ว่าเนาะ
<laughs>
แต่แต่นี่อูแต่นะฮะอ่ะคันนี้ด้านหลังนะคะก็ปกติเลยสามารถเก็บสิ่งคงสิ่งของสัมภาระแต่ว่าเราไม่ได้เอาพับขึ้นให้เฉยๆนะ
อืม ใช่พับได้เลยนะคะ อันนี้กว้างมาก
แต่ไม่พับนะมันหนักขี้เกียจเก็บ
<laughs>
อันนี้บอกแบบลูกค้าโกงๆเลยนะคะมันหนักมันหนักนิดนึง
เอ่อตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงคนข้างหลังนะคะ พี่แอร์ถึงแน่นอนนะคะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยไงพี่หมวยแอร์ลาว
เออแอร์ราวด้านหลังก็มี
ใช่
ผู้นั่งแถวผู้นั่งแถวที่สามนะคะคนที่หกที่เจ็ดไม่ร้อน
ตอนนี้ประเทศประเทศเราเริ่มเปิดแล้วพี่หมวยคนคนเริ่มหา
ทัวร์เฮ้ยทัวร์เริ่มกลับมาทำแล้วนะเพราะว่าพี่หมวยเห็นรถทัวร์ในเชียงใหม่บ้างแล้วอาจจะไม่ได้เห็นเยอะเหมือนแต่ก่อนแต่ว่าก็เห็นรถทัวร์วิ่งงานแล้วก็มีลูกค้าที่เป็นไกด์เริ่มโทรมาหาพี่หมวยเหมือนกันนะคะว่าเอ้ยอยากได้พวกเจ็ดที่นั่งเดี๋ยวนี้ทัวร์เริ่มมาแล้วผมก็เลยว่าจะมาเปลี่ยนคันใหม่แล้วก็วิ่งทัวร์เหมือนเดิมนะคะก็ดีใจด้วยยินดีด้วยบ้านเราจะได้กลับมาเป็นแบบ
ใช่
คึกคักสนุกสนานนะคะชาวบงชาวบ้านก็จะได้มีรายได้นะเพราะว่าการที่แบบเราไม่ได้แบบมีไม่ได้มีการให้แบบท่องเที่ยวอ่ะพี่ฟ้า
ใช่
รายได้ที่เข้ามามันก็น้อยลง
ใช่ค่ะ พี่หมวยขับสี่เราก็มีนะคะ
นะฮะ
คันข้างหลังของน้องเลย
เออลืมมา
อ่า อีกหนึ่งคันนะคะ ขับสี่ค่ะ ลูกค้าขาเป็น Toyota Fortuner นะคะ เป็นตัว สองจุดแปด นะคะ ตัวนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่อีกเหมือนกัน ราคาดีมากเลยค่ะ ขับสี่นะพี่นะแค่ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
โคตรถู
โคตรถูกไม่อยู่ที่
ก
เก้าหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้น
โคตรถูก
แล้วคันนี้มีแม็กให้แล้วนะคุณหมวย แต่ถ้าหากว่าไม่ชอบแม็กเดี๋ยวเราสลับเดิมให้
สองจุดแปดโฟนะจ๊ะ สองจุดแปดโฟ ปีห้า
หกศูนย์
อ๋อปีหกศูนย์
เป็น ห้าแปดจุดหกศูนย์
โอเคห้าแปดจุดหกศูนย์
เป็นรถลากจด
นะคะคันนี้ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะจะ
ใช่ค่ะได้ขับสี่ไปแล้ว
ใช่จอง สองพัน ลด สองหมื่น เหลือเพียง เก้าแสนหกหมื่นห้าพัน โคตรถูกบอกจริงถูกจริง สองจุดแปด แล้วโฟหายากด้วยนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจัดเกินจัดล้นมาได้เลยทั้งสามคันใครอยากจัดเกินแสนหนึ่งรับเงินกลับบ้านไปจัดไปใครอยากจัดคันนู้นกลับบ้านแสนหนึ่งเอาไปหรืออยากได้ปีสิบเก้าปีใหม่ๆกลับบ้านแสนหนึ่งเอาไปนะคะไม่มีปัญหาเลยอ่ะพี่ฟ้าจ๋าก่อนปิดไลฟ์สดวันนี้ขอทวนอะไรให้ลูกค้าอีกนิดนึง
ค่ะ
อ่ะมีอะไรโทรให้ลูกค้ามั่ง
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับการจัดไฟแนนซ์นะคะ ตอนนี้ไวมากเลยหนึ่งวันอนุมัตินะคะ หรือว่ารับราชการแค่หนึ่งชั่วโมงอนุมัตินะคะ
ครับผม
อยากให้ไว้ใจเรานะคะ ลองเข้ามาคุยกันก่อนค่อยตัดสินใจ
ครับ
นะคะ ซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อซื้อหรือไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเนาะนะคะ
ไม่เป็นไร
ลูกค้าขาฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับชาลีคาเปิดทุกวันเลย เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์พรุ่งนี้หนูก็อยู่ร้านนะคะ คุณพี่ใครจะเข้ามาดูรถเข้ามาได้เลยนะคะ โอเค คุณหมวย
วันนี้นะคะเดี๋ยวพี่หมวยกับพี่ฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้เที่ยวลอยกระทงให้สนุกแล้วก็ระมัดระวังความปลอดภัยของตัวเองและก็คนรอบข้างด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ร้านเปิดให้บริการตามปกติทั้งสองวันไม่วันหยุดนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ